อิจฉาน้องเหรอที่คุณแม่รักน้องเป็นลูกบุญธรรมรักน้องยิ่งกว่าลูกสะใภ้แบบพี่อ่ะฮะ
แหมลูกหมูปีเตอร์ไม่อยู่หน่อยเธอกำเริบเหิมเกิมใหญ่แล้วนะ
พี่ลูกหมูคะ เออพี่ลูกหมูช่วยไปหยิบน้ำให้ฝนหน่อยได้ไหมคะ ฝนหยิบไม่ถึง
น้ำเหรอ ได้สิ อ่ะฝน น้ำ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
น้องฝนเป็นอะไร เออพี่บีมคุณแม่ พี่ลูกหมูเขาราดน้ำใส่หนูค่ะ
โหยดูสิลูกแม่เปียกหมดเลย
พี่ลูกหมูทำกับน้องฝนแบบนี้ทำไม อิจฉาน้องเหรอที่คุณแม่รักน้องเป็นลูกบุญธรรมรักน้องยิ่งกว่าลูกสะใภ้แบบพี่อ่ะฮะ
แหมลูกหมูปีเตอร์ไม่อยู่หน่อยเธอกำเริบเหิมเกิมใหญ่แล้วนะ
คุณแม่คะ อย่าไปว่าพี่ลูกหมูเขาเลยค่ะ พี่ลูกหมูเขาคงเครียดเลยมาลงที่หนู
ไม่ว่าไม่ได้หรอกน้องฝน พี่หมูทำขนาดนี้ มันเกินไป
ใช่จิตใจเธอมันเหี้ยมโหดอำมหิตจริงๆ
พี่ลูกหมูคอยดูนะ บีมจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพี่ปีเตอร์
บีม คุณแม่ ก่อนที่จะต่อว่าหนู ฟังหนูพูดก่อนค่ะ
พูดอะไรจะมาแถนะสิ ไม่ต้องพูดบีมลูก
ค่ะคุณแม่
รีบพาน้องไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวซะเดี๋ยวจะเป็นไข้
ค่ะคุณแม่ ไปน้องฝน
ไม่ต้องไปหรอกค่ะ เพราะฝนเขาเดินได้ เขาไม่ได้พิการ
อะไรอะพี่หมูอย่ามาใส่ร้ายฝนนะ ฝนเดินไม่ได้จริง
หรอ ได้ ฉันจะทำให้เห็นเอง มานี่
นี่มันอะไรกันเนี่ย คุณแม่ ดูสิคะ
ผู้หญิงคนนี้ เขาโกหกเรามาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่มีปัญหาแล้วค่ะพี่ต๋อง ได้ค่ะ จุ๋มจะรักและเอ็นดูหนูฝน ให้เหมือนหนูฝนเป็นลูกแท้ๆของจุ๋มเลย ค่ะค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะพี่ต๋อง สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณแม่ น้องฝนกำลังมาใช่ไหมคะ
ใช่ลูก เห็นว่าจะมีคนของลุงต๋องมาส่ง ออกมาตั้งแต่บ่ายแล้ว อีกสักพักก็คงจะถึง
หอค่ะ บีมตื่นเต้นอยากเจอน้องแล้ว
ส่งฝนแค่นี้แหละค่ะพี่นุ๊ก
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าจุ๋ม สวัสดีค่ะพี่บีม สวัสดีค่ะพี่
เอ่อ พี่ชื่อ
ลูกหมู พี่เขาชื่อลูกหมู แต่เขาไม่ใช่คนใช้ที่นี่หรอกนะน้องฝน เขาเป็นภรรยาของพี่ปีเตอร์ พี่ชายพี่เอง หรือที่เขาเรียกว่า พี่สะใภ้กะโหลกกะลา
เอ่อ สวัสดีค่ะพี่ลูกหมู
สวัสดีจ้า
เอ้าลูกหมู เมื่อไหร่จะกวาดเสร็จเนี่ย กวาดจนพื้นจะเงาหมดแล้ว
เออ เสร็จแล้วค่ะคุณแม่
ดี ถ้าเสร็จแล้วก็ไปเอาน้ำมาเสิร์ฟให้น้องฝน
เร็วๆนะพี่หมู อย่าชักช้า
ค่ะคุณแม่
คุณป้าพี่บีมคะ ฝนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โถ ไม่ต้องกังวลหรอกลูก คิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของหนู
ใช่ น้องฝนทำตัวตามสบายเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ
น้ำได้แล้วค่ะ นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่ลูกหมู
ไม่เป็นไรจ้ะ
เอาล่ะ ไหนๆก็อยู่กันพร้อมหน้าแล้ว ฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะรับหนูฝน ที่เป็นหลานของพี่ต๋อง รุ่นพี่คนสนิทของฉัน มาเป็นลูกบุญธรรม บีม
คะคุณแม่
หนูไม่ติดใจอะไรใช่ไหม
ไม่หรอกค่ะ บีมทราบว่าลุงต๋องต้องย้ายไปอยู่กับครอบครัวที่สิงคโปร์ถาวร แล้วอีกอย่างน้องฝนก็ดูเป็นผู้ดี มีราศีไม่เหมือนเด็กกระโปโลทั่วไป บีมอนุญาตให้คุณแม่รับเลี้ยงน้องได้ค่ะ
หืม หนูนี่ใจดีจริงๆ
หนูไม่ได้ใจดีเลยค่ะคุณแม่ หนูก็ปกติ คุณแม่นั่นแหละที่ใจดี แค่รับน้องฝนเป็นลูกบุญธรรมสำหรับคุณแม่แค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยค่ะ เพราะขนาดกาวฝากอย่างพี่ลูกหมู คุณแม่ยังให้อยู่ได้เลย แค่น้องฝนอีกคน จิบจิบค่ะ
จริงลูก ครอบครัวเรารวยจะตาย
อ้าวพี่ลูกหมู มองน้องฝนแบบนี้หมายความว่ายังไง อิจฉาน้องเหรอ นี่ขนาดน้องเดินไม่ได้ ยังไม่เว้นเลยนะพี่อ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะบีม พี่ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย
เฮ้ย ไม่ต้องพูดแล้วลูกหมู ไป ไปจัดเตรียมห้องให้น้องได้แล้ว
ค่ะคุณแม่ เป็นห้องเก็บของใช่ไหมคะ
บ้าเหรอพี่ลูกหมู ห้องนั้นมันเล็กไป ใช้อะไรคิดเนี่ย
เออพี่บีมคะ ฝนนอนห้องไหนก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรเลย
ไม่ได้น้องฝน มันลำบาก ให้ไปนอนห้องพี่ลูกหมูก็แล้วกัน นะคะคุณแม่
อ้าว แล้วพี่จะไปนอนไหนล่ะบีม
เธอก็ไปนอนห้องเก็บของไง ลูกหมู คนที่มันทนทานอย่างเธอ มันนอนได้อยู่แล้ว
เออ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นหนูไปนอนห้องปีเตอร์ก่อนก็ได้
ไม่ได้
ทำไมล่ะคะคุณแม่
ก็นั่นมันห้องนอนของลูกชายฉัน ต้องรอให้ลูกชายฉันกลับมาจากจีนก่อน เธอถึงจะเข้าไปนอนได้
อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะพี่ลูกหมู
เข้าใจที่ฉันพูดนะ อย่าให้ต้องพูดซ้ำ เพราะเดี๋ยวฉันจะมีน้ำโห ไป รีบไป
เดี๋ยวหนูรีบไปจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เออคุณป้าคะ
เรียกแม่เธอะลูก
ค่ะคุณแม่ ทำไมคุณแม่กับพี่บีมดูเหมือนไม่ชอบพี่ลูกหมูเลยล่ะคะ ฝนว่าพี่ลูกหมูเขาก็ดูเป็นคนดีนะคะ
ดีนะมันก็ดี แต่พี่กับคุณแม่ไม่ค่อยชอบขี้หน้า เพราะพี่ลูกหมูเขามีหลานให้คุณแม่ไม่ได้สักที นี่ก็แต่งงานกับพี่ปีเตอร์มาจะสิบปีแล้ว ยังไม่มีวี่แววที่หลานจะมาเกิดเลย
จริงลูก ดีนะที่หนูมาเป็นลูกบุญธรรมของแม่ จะได้อยู่เป็นเพื่อนคุยกับแม่ เพราะยายบีมเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวไม่ค่อยจะได้กลับบ้าน แม่เหงา
แหม คุณแม่ก็พูดไปนะคะ นี่ไงคะ มีน้องฝนมาแล้ว ไม่เหงาแล้วนะคะ
จ้า
ห้องเสร็จแล้วนะคะคุณแม่ ให้หนูพาน้องฝนขึ้นไปเลยไหมคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันกับบีมพาไปเอง
ไป น้องฝน ไปดูห้องใหม่กัน
ค่ะพี่บีม
เออลูกหมู เตรียมกับข้าวเย็นด้วยนะ มื้อนี้ขออาหารดีๆด้วยล่ะ ฉันจะเลี้ยงต้อนรับหนูฝน
เออคุณแม่คะ ฝนกินอะไรก็ได้ค่ะ พี่ลูกหมูคะ ฝนรอชิมฝีมือพี่ลูกหมูนะคะ
จ้ะ ฉันสบายดีค่ะ คุณแม่กับน้องคุณใจดีกับลูกหมูมาก คิดถึงนะคะ
มีอะไรลูก หนูกรี๊ดทำไม
นั่นสิคะพี่บีม เป็นอะไรหรือเปล่า
เมื่อวานใครเข้าไปห้องบีม
พี่เอง
อ๋อ นี่พี่เองเหรอพี่ลูกหมู
ใช่
มีอะไรอะบีม รีบพูดมาสิลูก
ก็แหวนที่แฟนหนูซื้อให้วันเกิด มันหายไปนะสิคะคุณแม่ พี่เอาไปใช่ไหมพี่ลูกหมู
พี่ไม่ได้เอาไปนะบีม พี่จะเอาไปทำไม
ไม่รู้ ก็มันหายอ่ะ ก็มีพี่แค่คนเดียวที่เข้าห้องบีม พี่ต้องรับผิดชอบ
พี่ไม่ได้เอาไปจริงๆนะบีม พี่จะรับผิดชอบได้ยังไง
บีมลูก ช่วงนี้ของหายบ่อย ทองแม่ก็เพิ่งหายไปสองเส้น สงสัยเราสองคนจะทำงานกันหนัก เลยหลงหลงลืมลืมๆ ไม่รู้ว่าเผลอเอาไปวางตรงไหนสักที่หนึ่งแหละลูก ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ ราคามันไม่แพงใช่ไหมลูก
ไม่แพงค่ะ แต่มันมีคุณค่าทางใจกับบีม
เออพี่บีมคะ ฝนเข้าใจพี่บีมนะคะ มันหายไปแล้ว เราก็ทำได้แค่ตามหา ฝนเชื่อว่าพี่ลูกหมูเขาไม่ได้เป็นคนเอาไปหรอก พี่ลูกหมูเขาเป็นคนดี
ขอบใจนะน้องฝน
ไม่รู้แหละ ฉันขอสาปแช่ง ใครที่มันเอาของฉันไป ขอให้มันไม่มีวันเจริญ ชีวิตเจอแต่หายนะ ขอให้ไม่มีความสุข สาธุ
เอาละบีม พอพอพอ ไปสงบสติอารมณ์กับแม่ก่อนไป
ก็มันน่าโมโหไปแล้วคะคุณแม่
เออนะ
ไม่เป็นไรนะคะพี่ลูกหมู เราทำหรือไม่ได้ทำ เรารู้อยู่แก่ใจ ฝนอยู่ข้างพี่ลูกหมูนะคะ
จ้า ขอบใจมากนะฝน
งั้นฝนขอตัวนะคะ
ให้พี่ช่วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ระวังนะ ใช่แหวนของบีมหรือเปล่าเนี่ย
โห รู้แล้วนะลุงต๋อง รอหน่อยสิ เดี๋ยวฝนโอนไปให้ ก็คุณแม่จุ๋มเขายังไม่โอนให้ฝนน่ะ จะเร่งทำไมล่ะ เออ รู้แล้ว เออ แล้วก็จะมีวันที่คุณแม่กับพี่ๆไม่อยู่บ้านด้วยนะ ลุงรีบส่งโจรมางัดบ้าน เอาเงินเอาทองไปได้เลย โอ้ยไม่รู้ เดี๋ยวบอกเองเลยนะว่าวันไหน แค่นี้แหละ
หืมยายฝน นี่ฉันเลี้ยงอสรพิษไว้เหรอเนี่ย
ร้ายจริงๆเลยนะเธอเนี่ย
เออคือว่า ฝนไม่รู้เรื่องนะคะ ลุงต๋องสั่งฝนค่ะ ฝนขอโทษคุณแม่ พี่บีม แล้วก็พี่ลูกหมูด้วยนะคะ อย่าถือโทษโกรธฝนเลยนะคะ ฝนขอตัวค่ะ
จะหนีไปไหนเธอหนีไม่รอดหรอกฝน
ใช่ คนโกหกต้องโดนลงโทษ ฉันจะแจ้งตำรวจจับเธอ จับลุงเธอด้วย มันหยามกันนะ
อย่าเลยนะคะคุณแม่ ฝนขอโทษค่ะ ฝนจะไม่ทำอีกแล้ว ปล่อยฝนไปเถอะนะคะ
ไม่ปล่อย ยังไงเธอก็ต้องรับกรรม เฮ้ย หน้าเหนือใจเสือ คนเรานี่รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน